ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาทำงานอีกแล้วครับ ก็จะมาทำงานนิดหน่อยนะครับ จะมาทาสีพญานาคครับทุกท่านครับ วันนี้ก็จะเป็นวันพระด้วยนะครับ ก็เมื่อวานนะครับ เป็นคลิปนี้ถ่ายเมื่อวานว่ามาลงวันนี้ เมื่อวานเป็นวันพระครับ วันออกพรรษาก็เลยทำงานอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็จะมาทำทานทาสีครับ มาชมกันนะครับ ทุกท่านครับ ว่าเราจะทาได้มากขนาดไหนครับวันนี้ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงบ่ายแล้วนะครับ จากที่เราทำบุญเมื่อวานเสร็จแล้วเราก็จะมา เริ่มลงมือนะครับ ลงมือที่จะทาสีครับ ก็จะเก็บรายละเอียดนะครับ เก็บรายละเอียดก็ยังเหลือเยอะนะครับ ยังเหลือเยอะก็ทำงานได้อยู่วันละ ไม่มากครับ เพราะว่าภารกิจเราก็มีมีทางอื่นด้วยนะครับ เราก็จะเก็บขอบก่อนนะครับ เก็บขอบเมื่อเมื่อเมื่อวันก่อนเราก็จะเป็นตัวลำตัวก่อนนะครับ วันนี้ก็จะมาเก็บ มาเก็บตรงเป็นสีทองครับ ตัวนี้เราก็จะลงพื้นก่อนนะครับ ลงพื้น ก็จะเก็บให้มันมีความสะอาดสะอ้านขึ้นครับ ก็เป็นการทาสีน้ำมันนะครับ ก็มันก็จะมีกลิ่นนิดนึงนะครับ อาจจะมันเมาทินเนอร์ด้วยนะครับ ทุกท่านครับ ครับเราก็ทาฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เราก็ทาได้นิดหน่อยนะครับ ก็ลงพื้นไปแล้วเราก็จะใส่สีทองเลยนะครับ ตอนนี้สีสีพื้นเป็นสีส้มๆนะครับ สีทองก็เลยออกจะเข้มไปหน่อยนะครับ เหมือนจะชัดเกินไปหรือเปล่าครับ เพราะว่าสีมันสดใสเหลือเกินนะครับ ตอนนี้ทาไปมันก็ แสบตาไปเลยนะครับ เพราะว่ามันมันออกจะ ออกจะชัดนะครับ ตัวนี้เป็นสีส้มครับ เป็นสีรองพื้นนะครับ สำหรับสีส้มส่วนส่วนตัวองค์ประกอบเดี๋ยวเราก็จะจัดเก็บอีกทีครับ วันนี้ก็คงจะได้ไม่มากนะครับ เพราะว่าเรามันเป็นเวลาที่ช่วงบ่ายแล้วครับ เราทาเอานิดหน่อยนะครับ มาชมกันนะครับทุกท่านครับ ก็จะถ่าย จะถ่ายในการทำสีบ้างนะครับ วันนี้เราก็จะมาเก็บขอบครับ ก็จะมีสีแดง สีแดงที่ปาก เราก็จะใส่สีแดงไปก่อนครับ ก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับ รายละเอียดมันเยอะนะครับ เฉพาะช่วงหัว แต่ส่วนส่วนที่เป็นลำตัวก็ไม่ได้ยากนะครับ เราก็ทา ทาไปเรื่อยๆครับ ครับนี่ครับเราก็จะให้สีในบางส่วนนะครับ มันเป็นขั้นตอนที่จะให้ก็จะมี มีล็อกของเขานะครับ วันก่อนวันก่อนเราก็ได้ ได้ทาสีรองพื้นไว้ครับ วันนี้ก็จะมาทาสีทอง แล้วก็อาจจะใส่ปากครับ ใส่ปากสีแดงครับ ก็ตามแต่ที่เขาต้องการนะครับ ก็ต้องการแบบไหนก็ทาให้แบบนั้นครับ นี่ครับ มันก็จะออกเป็นสี สดใสเลยครับ สดใสก็ ก็มองออกก็น่าจะทนดีนะครับ เพราะว่าเป็นสีน้ำมันสีกึ่งเงาครับ กึ่งเงาก็จะชัดครับ ครับนี่ครับเราจะให้เส้นให้ลายตามที่ที่เราจะมีเส้นมีลายก็ ก็จะให้ไปเรื่อยๆครับ เก็บรายละเอียดตรงที่มันมีรอยเปื้อนครับ รอยเปื้อน ก็ไม่ไม่ใช่เรื่องเรื่องที่จะทำทำทำยากนะครับ แต่ว่ารายละเอียดมันก็พอมีบ้างครับ เราก็ให้พอประมาณนะครับ ไม่ไม่ได้ให้ที่ว่า ถึงขนาดที่เต็มที่นะครับ ก็ดูดูดีอยู่นะครับ ดูดีอยู่นะครับ เพราะว่ามันยังไม่เสร็จนะครับ เราต้องเก็บรายละเอียดอีกเยอะครับ ก็จะมีลายของเขาครับ ลายที่มันจะมี ใส่บางจุดก็จะอาจจะ ถ้าใส่มากอย่างนี้มันก็มองดูมันก็ ครับนี่ครับก็พอดูได้นะครับ ในบางส่วนเราก็จะให้ไปเรื่อยๆครับ เป็นสีออกเหลืองทองเลยนะครับ พอพอทอทาเสร็จก็จะเป็นเหลืองทองเขียวนะครับ เป็นเขียว อมเขียว ก็จะเป็นสีส้มฝั่งนี้ยังไม่เสร็จครับ ฝั่งนี้ก็ยังยังอยู่ ฝั่งนี้ก็ยังมี เป็นวันหลังนะครับ เอาแค่ฝั่งเดียวนะครับ วันนี้ก็จะทาสีได้ไม่มากครับ เพราะว่า มันเป็นช่วงที่วันทำบุญด้วยนะครับ วัน ออกพรรษานะครับ เมื่อวานเป็นวันออกพรรษา แต่วันนี้เราก็จะเอามาลงนะครับ ก็ทาไปเรื่อยๆนะครับ ให้ให้ให้ว่าเราได้ทำไป มันก็เดี๋ยวมันก็จะเสร็จเองนะครับ ก็จะมีโทนแดงครับ ให้ตัวนี้จะให้เป็นโทนแดงก็หรือหรือว่าเราจะเลือกเป็นสีอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่า ในเมื่อมีสีนี้เราก็ทาสีนี้นะครับ นี่เป็นเป็นร่องร่องที่เรากรีดไว้วันก่อนนะครับ ที่เราปั้นปูนมาเราใช้คัตเตอร์ในตัวกรีดก็จะมีร่องมีลายอยู่ เราก็จะใส่ ใส่ใส่สีลงไปนะครับ จะกั้นสีก็ได้นะครับ หรือไม่กั้นก็มันก็ไม่ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้เราก็จะให้ เป็นบางจุดครับ เป็นบางจุด มันก็จะได้มองมาก็จะจะได้เด่นชัดขึ้นครับ ก็เป็นการทาสีตามร่องครับ ตามร่องที่เรากะไว้ว่าเราจะ เราจะเอาตรงไหนบ้างครับ แต่ลองทาสีแดงดูนะครับ ลองทาดูว่ามันจะชัดหรือเปล่าครับ แต่สีแต่ละสีมันก็แสบตานะครับ แสบตามองไปมันก็จะชัดเกินไปหรือเปล่า ก็ไม่ทราบนะครับ อาจจะเป็น เป็นที่สี เป็นที่แม่สีด้วยครับ เป็นสีน้ำมันนะครับ ของเขาก็จะชัด ก็ใกล้ ใกล้จะได้ข้างหนึ่งนะครับ อีก อีกฝั่งหนึ่งก็ยังไม่เสร็จ อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ นี่ครับ ตามร่องตามรอยที่เราจะลงก็จะลงตรง ตรงลำตัวเราก็จะใส่ กั้นสีแดงด้วยครับ กั้นสีแดงเพื่อจะให้มองได้เด่นชัดครับ ครับไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็คงจะได้งานอยู่นะครับวันนี้ก็คงได้ในฝั่งหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ก็ก็ไม่ไม่ ไม่เชิงว่าเสร็จสิ้นนะครับเพราะว่าต้องมาเก็บพรุ่งนี้นะครับต้องมาเก็บงานอีกรอบหนึ่ง ครับนี่ครับเราเราก็ทาได้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับลักษณะสีก็จะออกมาในรูปแบบนี้ครับ ก็ครับก็ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกับการทำ สีพญานาคในวันนี้นะครับก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับได้งานอยู่มานิดหน่อย ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ